รื่องการใช้เงินกองทุนพัฒนาดิจิตอลนะครับ ซึ่ง ในรอบนี้เราก็ตั้งวงเงินไว้ 3,000 ล้านนะครับ แล้วก็มี ผู้เสนอขอโครงการมา 600 กว่าโครงการนะเป็นเงิน 20,000 กว่าล้าน เดี๋ยวเราจะกลั่นกรองให้เหลือ 3,000 ล้านนะครับในรอบนี้นะครับ ซึ่งก็เรียนว่าการทำงานทั้งหมดก็จะทำด้วยความโปร่งใสนะครับ แล้วก็มีคณะกรรมการมาตรวจสอบโครงการทั้งหมดให้เป็นโครงการที่ดี แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการทำงานในการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมอย่างแท้จริง ที่สำคัญต้องโปร่งใสนะครับ มีคณะกรรมการมากลั่นกรองโครงการ เราแบ่งเป็นคณะกรรมการทั้งหมด 5 ชุดนะคณะทำงานในการติดตามกลั่นกรองโครงการทั้งหมดครับ ก็คงเป็นเรื่องนี้ที่มาประชุมวันนี้นะครับ
รัฐมนตรีค่ะเรื่องกลุ่มผู้ชุมนุมนิดนึงอะค่ะวันนี้เขามีการนัด Facebook Live กันเวลา 1 ทุ่มตรงอะค่ะเพื่อที่จะเชิญความเคลื่อนไหวเรื่องนะคะอยากให้ก่อนเตรียมตัวที่จะเคลื่อนไหวนะคะเราต้องจับตาดูเรื่องของข้อความเรื่องของการ
อ๋อการประชุมการชุมนุมหรือการเคลื่อนไหวทางการเมือง ทางกระทรวงดิจิทัลก็ติดตาม สื่อโซเชียลมีเดียทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ถ้ามีการใช้ข้อความอันเป็นเท็จนะครับ แล้วก็ทำให้บ้านเมืองเสียหายนะครับทำให้ประชาชนตื่นตระหนก ก็มีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ครับผมก็จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดี แล้วก็ปิดกั้นนะตามอำนาจที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังนะครับการทำการเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยเราอย่าเอาแต่ ความสะใจของเราไม่ได้นะครับ ต้องดูว่ามันทำให้บ้านเมืองเสียหายหรือไม่ วันนี้เราเดินหน้าแก้ปัญหา การแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ต้องการจะเปิดประเทศให้เร็วที่สุดนะครับแล้วทุกคนต้องช่วยกันนะครับ ร่วมไม้ร่วมมือกันร่วมมือกับรัฐบาล เพื่อควบคุมการระบาดของโควิดให้ได้ครับ ถ้าท่านมาชุมนุมตัวกันเยอะๆ และเกิดคลัสเตอร์ เกิดการแพร่ระบาดโควิดก็เท่ากับท่านได้ซ้ำเติมประเทศของเราให้เสียหายหนักยิ่งขึ้นนะครับ การทำงานของรัฐบาลก็จะยากยิ่งขึ้นในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด ก็ขอให้ผู้ชุมนุมคิดถึงบ้านเมืองด้วยครับ ว่าวันนี้เรากำลังต้องช่วยกันนะครับ เดินหน้าประเทศเปิดประเทศให้ได้ครับ
ค่ะในส่วนของพนันออนไลน์พนันฟุตบอลยูโรตอนนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างคะ
อ๋อเรื่องการพนันยูโรก็เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงให้ความสำคัญนะครับ ผมก็ได้ตั้งคณะทำงาน แล้วก็พูดคุยกับเจ้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ให้ กวาดข้อมูลทั้งหมดในเว็บพนัน ที่มีในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ติดตาม สืบสวนสอบสวนแล้วดำเนินคดีให้หมดนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าบางเว็บหรือบางช่องทางเนี่ยเราก็ยังปิดกั้นไม่ได้ เพราะว่ามีที่มาจากต่างประเทศด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่โดยระบบ อินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยมันเปิดกว้าง ให้สื่อ จากต่างชาติเข้ามาได้เยอะนะครับ อันนี้ผมก็จะพยายามหาทางแก้ไขและปรับปรุงกระบวนการต่อไปนะครับ แต่ถ้าอยู่ในประเทศนะครับ เราสืบหาต้นตอได้นะของแหล่งทำงานหรือจุดเริ่มต้นของเว็บพนันที่อยู่ในประเทศเนี่ยเราได้ดำเนินคดีติดตามสืบสวนสอบสวนจับกุมทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง ดำเนินคดีไปหลายคดีแล้วนะครับ
ช่วงยูโรนี่จะมีปิด มากกว่าปกติครับอาจารย์
นี่คงตอบไม่ได้นะครับแต่ว่าโดยหลักการผมว่าน่าจะเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นธรรมดาครับกีฬาพนันที่มีคนสนใจเยอะดูกันเยอะก็จะมีคน เข้ามาเล่นพนันกันเยอะขึ้นนะครับก็นี่เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง ที่น่าเป็นห่วงอีกเรื่องนึงคือ พอมีบอลยูโรก็จะมีการ โฆษณาเชิญชวนโดยคอลัมนิสต์มั่งโดยนักวิจารณ์บอล หรืออาจจะเป็นพริตตี้อินฟลูเอนเซอร์นะครับ แล้วพอเราไปเชียร์บอลน่ะมันไม่ได้เชียร์อย่างเดียวไปโฆษณาเว็บพนันด้วยในเพจตัวเองใน Facebook ตัวเองซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าการเชิญชวนที่เขาเล่นพนันมีความผิดเท่ากับคนที่เป็นเจ้าของบ่อนนะครับ ตามกฎหมาย
อันนี้
ซึ่งอันนี้ผมให้ตำรวจเนี่ยติดตามรวบรวมพยานหลักฐานเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าท่านไปส่งเสริมให้คนเล่นพนันมันสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ
หมายถึงติดตามตัวผู้จัดการพวกคอลัมนิสต์พวก ผู้เชิญชวน
ใช่ครับและกำลังให้ผมได้มอบนโยบายว่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามคนกลุ่มนี้ด้วยโดยเฉพาะคนที่ชัดเจนว่านอกจากชักชวนแล้วเนี่ยบางคนได้ค่านายหน้าด้วยนะครับซึ่งอันนี้มีความผิดชัดเจนนะครับ คนชักชวนเนี่ยมีความผิดเท่ากับเป็นเจ้าของบ่อนนะครับ
ตอนนี้มีรายชื่อมาบ้างยังครับ
ก็ติดตามอยู่ครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็อาจจะแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็คือ
ก็ฝากสื่อมวลชนนะครับเตือนไปบอกคนที่เกี่ยวข้องในวงการนี้ด้วยคือการพนันเนี่ย ในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะปิดกั้นไม่ได้ทั้งหมดนะครับต้องยอมรับด้วยระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันเปิดกว้างเราปิดกั้นไม่ได้แต่ไม่อยากให้เราไปส่งเสริมยั่วยุให้ประชาชนให้เยาวชนเข้ามาเล่นการพนันมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับช่วยกันต้องช่วยกันครับ
ใครแชร์ลิงก์เว็บพนันก็ถือว่ามีความผิดเลยใช่ไหม
ตอนนี้เจอพวกดาราหรือว่าพวกอินฟลูเอนเซอร์ที่
อ๋อก็เยอะอยู่แล้วครับลองไปเปิดเว็บไซต์พวก ที่เกี่ยวกับบอลนะฮะที่เกี่ยวกับคนเชียร์บอลหรือ อาจจะไม่ใช่คนเชียร์แต่เป็นพวกพริตตี้พวกอะไรนะอินฟลูเอนเซอร์ เหมือนแต่หนังรายการ ฟรีทีวีอ่ะที่เว็บไซต์ที่ดูทีวีดูอะไรต่างๆ ก็มีการโฆษณาเว็บพนันนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ซึ่งสังคมไทยเราปล่อยปละละเลยสิ่งเหล่านี้มานานมากนะครับผมพยายามแก้ปัญหานี้อยู่ครับ
วางกรอบไว้ไหมครับว่าจะ ปราบในกี่วันอะไรยังไง
ก็เนี่ยครับให้ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานอยู่แต่ก็ทางตำรวจก็บอกว่า มันมีข้อเสียนิดนึงนะครับว่าเรื่องการพนันออนไลน์หรือการต่างเนี่ยพรบพนันก็ไม่ได้พูดถึงนะครับแต่ถ้าเอาพรบการพนันมาใช้เนี่ยโทษมันก็น้อยนะครับ โทษมันแค่จำคุก2 ปีนะครับปรับก็ไม่ได้เป็นเงินจำนวนมากนะครับ ใช่ไหม2 ปี 2,000 บาทปรับ 2,000 บาทตอนนี้โทษมันน้อยคนก็เลยไม่ค่อยเกรงกลัวกฎหมายกัน
ก็คือจะรวมกับพรบคอมด้วยเป็น
ครับ
ในการ
ก็อาจจะต้องมาปรับปรุงกฎหมายเรื่องนี้นะฮะอันนี้ไปอยู่ในแนวทางที่ผมอยู่ปรับปรุงกฎหมาย ที่มีบทกำหนดโทษหรือมีการควบคุมการพนันออนไลน์ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าโทษของพรบการพนันเดิมเนี่ย มันน้อยไป มันจำคุกแค่2 ปีใช่ไหมแล้วปรับแค่ 2,000 บาทซึ่งคนที่ทำความผิดเหล่านี้เขาไม่กลัวหรอกครับเพราะผลประโยชน์เขาเป็น หลายล้านนะครับใช่ไหมฮะ
ท่านรัฐมนตรีเป็นครับโทษของคน ที่เหมาะสมและเป็นประโยชน์
อันนี้ยังไม่ตอบดีกว่านะครับเดี๋ยวขอศึกษาก่อนครับ
จะมี ทำเป็นไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างเร็วๆนี้ค่ะ
จริงๆก็จับไปหลายกลุ่มแล้วนะฮะที่ทำอยู่นะครับแต่ที่ยังไม่ได้หวดคือพวกอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยนะฮะพวก คอลัมนิสต์นะฮะซึ่งอันเนี้ยผมว่าเขาก็ ทำเกินไปหน่อยนะครับยุให้คนมาเล่นพนันอ่ะซึ่งมันน่ากลัวเจ้าของบ่อนอีกนะใช่ไหม ทำให้ เยาวชนทำให้คนเข้ามาในวงการมาเล่นการพนันมาเสียพนันกันเยอะขึ้นอ่ะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ
อย่าง
ไม่ควรส่งเสริมอย่างเหล้าบุหรี่เนี่ยเรายังไม่ให้โฆษณาเลย แต่การพนันออนไลน์โฆษณาได้ มันตลกไหมล่ะประเทศไทย
อย่างกรณีแม่น้ำหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็น
แค่นี้ก่อนนะครับรู้สึกเยอะไปนะ
ในส่วนของกรณีหวยแม่น้ำหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะมันถือว่าเข้าข่ายตัวเรื่องของ เมื่อวานนี้จะ มาเมื่อไหร่ ท่านนายกกับการเรื่องของ